สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวนามีโอกาสได้พาพี่น้องมาวัดป่าอรุณธรรม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า ค่ะ ด้านนี้เป็นด้านในจ้า คนเข้ามาหาพระอาจารย์หลาย รอคิว อันนี้ที่จองคิวไว้ ได้คิววันศุกร์จ้ะ รอพระอาจารย์ที่เรียกรอบแรกก็ประมาณเที่ยงจ้ะ ประมาณเที่ยง กะลูกศิษย์ลูกหาก็มารอหลาย คนหลายจ้า ไผสิมาก็ต้องมาจองคิวไว้ก่อนจ้า มาจองคิวไว้ จนกว่าสิฮอดคิวเฮา แล้วเพิ่นก็สินัด เฮาก็จั่งมาก็ได้จ้ะ สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบริเวณรอบศาลารอบวัดเนาะค่ะ รอเวลาพระอาจารย์เพิ่นมา อันนี้เป็นด้านหลัง เป็นด้านหลังของวัดเนาะค่ะ รถลูกศิษย์ลูกหาที่มารอกราบอาจารย์ค่ะ เต็มจอดข้างหน้าข้างหลัง ในวัดมีหมดจ้ะ มานอนที่ก็มี บรรยากาศร่มรื่น เป็นวัดป่าเนาะค่ะ อันนี้เป็นกุฏิเจ้าอาวาสจ้ะ กุฏิหลวงพ่อ สวยจ้า อากาศร่มรื่น จ้า ก็ได้เวลาสาวนาสิได้เข้ากราบพระอาจารย์จ้า สาวนาก็มาตั้งแต่ 6 โมงเช้า ณ เวลาตอนนี้ก็เกือบ 3 ทุ่มค่ะ สาวนาได้เข้ากราบพระอาจารย์ชุมพร ในเวลาเกือบ 3 ทุ่มเนาะค่ะ คนหลายคิวยาวจ้า ค่ะ จั่งใดกะสาวนาก็สิลงก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเข้ากราบพระอาจารย์ก่อนจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ